สวัสดีค่ะ พบกับรายการมินมินพาเที่ยว
เดี๋ยวกูตัดเสียงทิ้งเลย
วันนี้นะคะน้องมินมินจะพามาเที่ยว จะพามาจิบกาแฟนะคะ ชื่อร้านอะไรคะน้องโบ
ร้านนานาค่ะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ อันนี้แค่ เด็กยังกินไม่ได้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบหมดแล้ว หมูจุ่มลาดย่าปะ No ลาดย่า สี่ร้อยหกสิบ nana coffee สี่ร้อยเจ็ดสิบ คิดเอาเองละกันค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์